เทคนิคจับร้อยเพราะคอยล้าน หลายๆคนตกม้าตายแล้วก็ก้าวไม่สำเร็จ อันนี้คือด่านแรก ด่านที่มันหินที่สุด และทำให้หลายๆคนไปไม่ถึงฝั่งฝัน ไปไม่ถึงหลังล้าน ก็เพราะว่าเขาใช้วิธีผิดนั่นเอง การที่เราเริ่มจากการจับร้อย ลงทุนศูนย์บาทนะคะ ไม่ต้องเริ่มอะไรมากมาย ถึงมันจะหลักน้อย แต่เราคอยหลักล้านอยู่ อธิบายได้ตามนี้คือว่า เราสามารถหาต้นแบบ ดีเฟนหาคนที่คุณรัก และคุณชอบแนวทางไหน คุณถนัดเวไหน คุณไปตามดูโมเดลของคุณในจุดจุดที่เขาสามารถเปิดสัมมนาฟรี คุณจะไปดูเบื้องหลัง คุณจะไปดูเบื้องหน้า หรือว่าคุณจะดูกรรมวิธีดูต้นแบบ ดูแนวคิด ดูความรู้สึก ดูทัศนคติ นี่แหละค่ะ ที่คุณจะเก็บเกี่ยวและเรียนรู้โดยที่ไม่ต้องลงทุนมากมาย แค่ใช้แรงกาย และก็ความมานะพยายามในการแกะรอยว่าง่ายๆ ต้องทำตัวเป็นนักสืบนั่นแหละจ้า เข้าใจหรือยังจ๊ะ ถ้าอยากได้ล้านก็ต้องเริ่มจากร้อยก่อน และเมื่อคุณรู้ตัวเองแล้ว เข้าใจจุดของตัวเองเรียบร้อย คุณก็เริ่มลงทุนเติมสิ่งที่คุณขาดแคลน คุณอยากได้วิชาการแบบใด คุณอยากเก่งแนวคิดแบบไหน คุณอยากมีเวิร์กช็อปหรือว่ามีเทคนิคอะไรมาเติมเต็ม ให้คุณดูว้าว ดูแพงและดูแข็งแกร่งมีพลัง คุณก็เริ่มต้น จ่ายออกไป จ่ายอย่างมีสติ จ่ายอย่างมีคุณค่า นี่แหละค่ะคือการเริ่มต้นและสร้างมูลค่า และใช้ต้นทุนที่น้อยที่สุดนะคะป้านกก็เริ่มจากจุดนี้มาแล้วนะจ๊ะ และถ้าเห็นว่าเทคนิคนี้ดีมีประโยชน์นะจ๊ะ ก็ช่วยกดแชร์ กดคอมเมนต์มาแนะนำบอกต่อหรือว่าได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไรก็มาบอกป้านกบ้างนะจ๊ะ เพื่อจะได้ใช้เป็นการปรับปรุงแก้ไขในจุดที่ป้านกเอามาแบ่งปันนะคะ